สวัสดีค่ะ น้องฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะเรามีรถรุ่น XLS มานำเสนอให้กับพี่ๆนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 59,900 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน พี่ๆจะได้ชุดแต่งอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ เราเปลี่ยนกระจังด้านหน้าไปให้นะคะ อักษร FORD ค่ะ สีดำขนาดใหญ่นะคะ ตัดด้วยงานสีแดงสีน้ำเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นไปให้กับตัวกระจังหน้านะคะ ส่วนไฟ LED 3 จุดค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีส้มหรือแสงสีขาวนั่นเองนะคะ ด้านบนตรงฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้นะคะ อักษรอะคริลิกคำว่า Ranger ค่ะ เลือกมาเป็นสีดำเงาให้นะคะ ถัดมาค่ะไฟ LED ค่ะ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตไปให้กับด้านหน้าของตัวรถนะคะ เวลาเราขับไปนะ ใครๆก็ต้องมองแน่นอนค่ะ ด้านหน้าค่ะสำหรับรุ่น XLS แล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ให้รูปสีแคม ส่วนชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ น้องก็ติดไปให้ค่ะ เป็นสีดำเงา คันนี้เน้นแต่งสีดำเงาตัดด้วยสีตัวรถสีเทาดำคือลงตัวกันสุดๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านล่างค่ะ ชุดวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นชุดวิกเตอร์ให้นะคะ สีดำเงาตัดด้วยสีตัวรถนั่นเองนะคะ รุ่น XLS ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ พอติดสเกิร์ตด้านหน้าไปแล้วนะคะ เพิ่มความดุดันไปให้กับตัวรถได้หล่อมากเลยนะคะ มาชมค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ งานคิ้วซุ้มล้อค่ะ จะเป็นงานคิ้วซุ้มล้อชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ สีดำเงา พี่ๆสามารถเลือกได้นะ ชอบสีดำด้านสามารถแจ้งน้องได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถ request กันได้ค่ะ มาดูในส่วนของแม็กยางค่ะ แม็กยางนะคะ น้องติดเป็นแม็กขอบ 20 เป็นสีดำให้แบบนี้ ส่วนยางนะคะ เราใส่เป็นยางของ ซูแม็กซีรีส์ยาง 275/5 R20 ค่ะ คันนี้ทำการยกขึ้นอีก 1 นิ้วนะคะ เพิ่มความเท่ดุดันให้กับรถนั่นเองนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ น้องติดเป็นราวหลังคาเพิ่มเติมไปให้นะคะ เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเท่านั้นนะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ น้องติดเพิ่มเติมไปให้นะคะ ตัวนี้ฟิล์มค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ ชอบเข้มชอบสว่าง สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนเบ้ารองค่ะ เราติดไปให้นะคะทำเป็นงานสีดำเงาให้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเน้นแต่งดำเงาดูสปอร์ตดูหรูมากๆเลยนะคะ รวมมาถึงที่ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ก็ติดเป็นงานสีดำเงาให้เช่นกันนะคะ เรามาดูในส่วนของ roll bar กันนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ ลูกค้าอยากได้ความเท่ความหล่อนะคะ ติด roll bar เพิ่มเติมไปให้ค่ะ ด้านท้ายยังมีไฟเบรกไฟสปอตไลท์ให้อีกนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะน้องอัปเกรดไฟท้ายไปให้นะคะ เป็นงาน Full Option LED นะคะ เป็นไฟ LED เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ในส่วนของกันชนค่ะตัวนี้นะคะ เราติดกันชนเหล็กเป็นของ Hamer ให้นะคะ แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ ติดเพิ่มเติมไปให้นะคะ เป็นงานสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านให้เว้าตรงโลโก้ ตัวนี้นะคะจะเป็นงาน ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อม รุ่น XLS ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ใต้โลโก้ฟอร์ดของเรานั่นเอง อักษรอะคริลิกค่ะ สีดำเงาติดเพิ่มเติมไปให้นั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนของภายในกันดีกว่านะคะ สำหรับภายในนะคะรุ่น XLS ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนหน้าจอกลางนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับรุ่น XLS แล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบสาย USB แล้วก็ Type C มาให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดให้ค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของเบาะหนังค่ะ เราเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่ารุ่น XLS แล้วปกติจะเป็นงานเบาะผ้าจากตัวโรงงานคันนี้ น้องเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเพิ่มความสปอร์ตไปให้กับตัวรถนั่นเองนะคะยังไงบ้างคะน้องก็พาพี่ๆชมรอบคันกันแล้วนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 59,900 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวด สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ